ค่ะท่านผู้ชม หวยคุณกัลยาเด่นศูนย์กับสามบนออกล่างค่ะท่านผู้ชมศูนย์สามศูนย์หก หกสาม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับ J แดงมื้อนี้ในคลิปหวยคุณกัลยาเนาะค่ะ คุณกัลยาก็ให้มา แล้วค่ะ หลายมื้อแล้วเนาะ J แดงยังบ่มีเวลาลงลงขอลงก่อนรุ่นรุ่นโมนะคะ ขอลงทีหลังเพื่อนสักหน่อยนะ เอา งวดก่อนสามศูนย์ศูนย์สามข้างบนเนาะค่ะ ออกล่าง ก็บ่เป็นหยังเนาะสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยปกติจะอยู่บน ตอนนี้มาอยู่ล่างเนาะค่ะ สามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยสาม ปกติมันอยู่บน งวดนี้ก็ยังมาลงล่างของคุณกัลยาก็ลงล่างเอาซื้อบนซื้อล่างก็ถูกเหมือนเดิมค่ะ ที่ J แดงไม่ได้ซื้อแยกคือเส้นต่างๆนะถึงลงทุนหลายแล้วก็เบิดหลาย ต้องคู่บนล่างเลยค่ะ แล้วลอตเตอรี่ด้วยนะคะ J แดงก็ว่ามันเคยมาบ่นแต่ว่าก็ต้องซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ ก็เลยถูกลอตเตอรี่ไปห้าใบ ก็ได้ทุนลอตเตอรี่ขึ้นมาก็ได้กำไรอยู่ค่ะ ได้กำไรทุกงวดละงวดก่อนก็ลอตเตอรี่สามตัวหน้าเนาะ ก็ได้กำไรอยู่ค่ะ ได้กำไรอยู่ งวดซื้อหลายซื้อเทื่อละกำประมาณห้าสิบกว่าใบเนี่ยแต่ละงวดละงวด เนาะเป็นแนวทาง เป็นพ่อได้ลุ้นนะคะหวังว่าสิถือรางวัลที่หนึ่งสักมือหนึ่งก็คงเป๊ะแต่รางวัลที่สี่ที่ห้าก็ยังไม่เคยถูกเลย ยังไม่เคยได้เลย ซื้อมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่ทำคลิปมาเทื่อละร้อยใบก็ซื้อเทื่อละสองร้อยใบก็ซื้อนะ สมัยก่อนนั่นนะทีนี้มาลดลงเฮาซื้อเทื่อละร้อยใบสองร้อยใบก็ยังบ่ถูกอยู่รางวัลใดรางวัลหนึ่งรางวัลที่สี่ที่ห้าก็ยังบ่เคยถูกค่ะ สามตัวหน้าสามตัวหลังก็ยังนานๆที่ถูกเนาะ เพราะฉะนั้นลงทุนไปหลายกับลอตเตอรี่ค่ะ มานี่ก็เลยซื้องวดน้อยๆงวดละประมาณห้าสิบใบบ่หลุดดอก เนาะ แล้วก็ท่านที่ถูกซื้อใบเดียวถูกนั่นก็โอ้มหัศจรรย์ดวงของท่านจริงๆเนาะที่บ้านหนองโคยบ้านไกลเจแดงซื้อใบเดียว ใบหนึ่งเขาคุ้มเอาบ่เอา เนาะ ปีกายปีก้อนนี่เขาคุ้มเอาบ่เอา ถ้าเอาสองใบแล้วก็ได้หลายล้านสิบสองล้านโอ้มีกิน แต่ว่าหกล้านนั่นก็บ่เท่าใดดอกหกล้านเนี่ยอย่าว่าได้ใส่ค่ะใส่ข้าวเดียวก็เบิดซื้อนั้นซื้อนี่แบ่งลูกแบ่งหลานบ่พอได้พอปีก็เบิดนะคะ แต่ว่ามันก็บรรเทาเบาบางเบาบางเฮาลงไปได้เนาะติดหนี้ก็สำระหนี้ได้แล้วก็ซื้อให้ซื้อหน้าซื้อเรือนซื้อซานได้ แบ่งให้ลูกให้หลานแค่นเบิดล่ะค่ะเนาะเงินมันบ่หลายเด้อหกล้านก็ได้เพราะฉะนั้นขอถูกจักชุดหนึ่งสิบสองล้านเนาะ เฮาบ่ได้ซื้อหยังดอกเฮาพอแล้ว ขอไว้ห้องโถงไว้ให้ลูกให้หลาน เรียนหนังสือนะคะให้ลูกให้หลานสบายในวันข้างหน้าเนาะ ตอนนี้ก็ ก็ขอให้ถูกเนาะคะ ภาวนาว่า เขาซื้อลอตเตอรี่หลายๆใบนะดวงยังบ่มีผู้เพิ่นเขาเจ้ามีซื้อใบเดียวเพิ่นก็ถูกค่ะ เจ๊แดงซื้อเทื่อละ กับพฤหัสกับเดือนสกาวบ่แม่นน้อยๆใบเด้อแต่ละงวดน่ะคือบ่มีรางวัลที่หนึ่งถึงที่สี่จักเที่ยเนี่ยเอ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมทักมาได้ค่ะท่านผู้ชมครีมตอนนี้กระโปรอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนื่องในโอกาสเจ๊แดงถือเลขจะไปฮอดวันที่ห้านี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนาะต่อจากนั้นก็สิขึ้น หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยค่ะแต่ หนึ่งพันสองร้อย นี่ก็ยัง ก็ยังอันนั้นอยู่เนาะ ก็ยังลดสุดสุดสุดอันนี้ลดบ่ได้กำไรเด้อค่ะ ขึ้นกำไรให้ท่านผู้ชมเนาะเนื่องในโอกาสเจ๊แดงถือเลขเนาะค่ะเนาะ เอาฝากซื้อมาครีม ตัวนี้ก็ใส่ดีค่ะเจ๊แดงใส่ทั้งสองสีนะตอนนี้เนาะ ถูตัวน้ำกับถูหน้าน้ำถ้าท่านผู้ชมประหยัดก็ตัดครึ่งเลยได้เลยนะคะ เทียบกันบ่ได้กับสบู่สมน้ำลานค่ะลองเอาไปใส่ร่วมร่วมกันโหลดเบาบ่เสียนะ เปรียบเทียบกันเบิ่งเลยเนาะค่ะแล้วก็ยาแคลเซียมยาสายตา ยาแคลเซียมบำรุงกระดูกแก้ปวดกระดูกแก้ปวดโรคเกาต์เท่านั้นนะคะปวดเส้นปวดเอ็นไม่หายนะคะ ปวดกระดูกปวดเกาลดบวมของเกา ท่านบวมเกานี่ขาจะลดเลยแขนจะลดเลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ยาสายตาฝ้าฟางตาต้อแดดต้อร่มต้อกระจกนะลดราคาเหมือนกันค่ะถามแอดมินเท่าใดเนาะค่ะ ถามแอดมินเราได้เลย ลดราคาเหมือนกัน ถึงวันที่ห้านี้เท่านั้นเนื่องในโอกาสเจ๊แดงถูกหวยวันหน้าก็ขอให้ถูกอีก ถูกกันทุกผู้ทุกคน มีพลังขึ้นมาหน่อยนึง เอาไปเบิ่งหวยคุณกัลยานำกันค่ะวันนี้ เพิ่นให้หวยสามตัวมานำเด้ สามตัวมานำ เนาะ เพิ่นมั่นใจอยู่สุดใดเอาไปเบิ่งนำกันค่ะบัดนี้เนาะ ท่านผู้ชมคุณกัลยามาจังซี่เนาะบัดนี้เนาะศูนย์กับสามนะ คือ กระโดดขึ้นมาสูงเลยล่ะบัดนี้ โอ้โหเด่นเจ็ดค่ะท่านผู้ชม เด่นเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ อ๋อเป็นเลขกลับกันค่ะเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอ้ายตัวจีแดงมักตัวนี้แม่ แต่ว่าเจ็ดแปดคือเพราะนั้นได้ซื้อเนาะบัดนี้เนาะ มันสิมานำกันอยู่บ่เจ็ดแปด เลขสามตัวเพิ่นให้มาค่ะท่านผู้ชม ห้าเจ็ดแปด อ๋อ ปีนั้นมันออกห้าเจ็ดแปดถึงได้เอิ้นปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะเลขสามตัว สามตัวหน้าสามตัวท้าย ปู่ห้าเจ็ดแปด ก็เลยตั้งเพิ่นห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดเก้า สี่เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ด สามสี่เจ็ด สามเจ็ดห้า สามเจ็ดหก ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นขีดเส้นใต้มาให้เด้อ ค่ะ เจ๊แดงมักตัวใด เจ๊แดงมักตัวใด โอ้ยท่านผู้ชม เจ๊แดงมักตัวนี้ เลขติดสี่ สี่เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ด เมื่อคืนฝันว่าได้ไปอิหยัง สามเจ็ดสี่ตัวมักค่ะท่านผู้ชม นี่นี่ที่ติดสี่นะมักเบิด สี่เจ็ดแปด โอ้ยโตดไปเลยค่ะสี่เจ็ดเก้าโตดไปเลยในซื้อติดสี่ค่ะเจ๊แดงขอซื้อติดสี่นะ มันอาจสิมาแปดสี่เจ็ด เก้าสี่เจ็ด ศูนย์สี่เจ็ดโอ้ยแสดงว่าสี่เจ็ดเด่นเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าหวยคุณกัลยาถูกตะโตดกันหลายเนาะบ่เคยถูกตรงๆเด้อค่ะถูกตะโตดเฮาซื้อกลับเอาแปดเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดสี่ อ่ะเจ็ดศูนย์สี่ สามเจ็ดสี่นี่สวยค่ะท่านผู้ชมสามเจ็ดสี่นี่ แต่ว่าสิมานำกันทั้งสามตัวว่าส่วนมากเนี่ยหวยคุณกัลยาออกตะโตดเนาะค่ะ ข้างล่างก็เจ็ดอ้าว ข้างล่างก็เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดเอ้าตัวเดียวกันกับข้างบนค่ะท่านผู้ชมซื้อง่ายเลยงวดนี้นะ เตรียมแคปหน้าจอค่ะ เตรียมแคปหน้าจอจะได้ นะคะ แคปหน้าจอไว้จะได้เห็นเบิดเนาะ ข้างล่างเด่นเจ็ดคือกันบัดนี้อ้าวบัดนี้ สวยเลยซื้อบนซื้อล่างถูกบนถูกล่างเลยค่ะงวดนี้ เจ็ดสี่ตัวเดียวกันเจ็ดห้าตัวเดียวกันนะคะ ตัวเดียวที่ตัวเดียวก็เพิ่นให้มาจั่งซี้แหมค่ะนี่แหม นี่แหม ตัวเดียวกัน เจ็ดสี่ห้า หก แปดเก้า อืมนี่แหละมาตรงกันเลย มาตัวเดียวกันเลย สี่ห้าเจ็ดหกแปดเก้า ตัวนี้ก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแต่ว่าแม่มาศูนย์ ศูนย์มาเพิ่มข้างบนเนาะค่ะ เอา ถ้าศูนย์เจ๊แดงก็มัก เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์แปดศูนย์เจ๊แดงมักถ้ามีถ้ามีศูนย์นะ เอาถ้ามีสี่กับเจ็ดสี่เนี่ยตัวเด่นค่ะท่านผู้ชม ตัวเด่นก็คือเจ็ดสี่นี่แหละ ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะเจ็ดสี่ทั้งบนทั้งล่างเลย อ่าพอมองจะซื้อแล้ว แต่ว่าหวยหลักกทม มีมีแต่เก้ากับสี่เนาะ สี่เจ็ดก็ได้นะวะ ถ้ามันจะเข้านะเนาะ เก้ากับเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าคือกันค่ะข้างบนเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าคือกันเอา มีโอกาสมาเด้อค่ะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดเก้าแปดแปดเก้ามีโอกาสมาเด้อค่ะงวดนี้เด้อเพิ่นว่าเพิ่นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดเจ็ดแปดทั้งมีทั้งบนทั้งล่างกันบ่นะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็มาทั้งบนทั้งล่างค่ะ เอาพิจารณาเป็นแนวทางในการซื้อ ซื้อล่างซื้อบนตัวเดียวกันเลยบัดนี้ ความมาแรงก็น่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดได้เนาะ ผู้ใดเนาะโทรมาบอก J Dang เมื่อคืนเจ็ดหกแหม จำบ่ได้ แต่ว่าเลขหกก็เด่นเด้ค่ะเลขหกเด่น ถ้าหกเด่นก็มาใส่หกเจ็ดหกแปดหกสี่สามตัว เนาะ J Dang ว่า ถ้าหกมาเด่นนะ ก็มาใส่เจ็ดหก แปดหกสี่หกได้เลยเนาะค่ะเอ้า ท่านผู้ชมพิจารณาหา เจ้าอื่นมาใส่มาเปรียบเทียบกันว่าสิมาบ่เจ็ดบนเจ็ดล่างของคุณกัลยาน่าเสี่ยงไหม นะคะที่แน่ๆมาเจ็ดบนเจ็ดล่างหาตัวมาใส่เลยบัดนี้เอาของ J Dang มาสี่ก็ใส่ไปเลยสี่เจ็ดตัวเดียวค่ะ เอาขอท่านผู้ชมโชคดีรวยด้วยถูกหวยไปด้วยกันค่ะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม J Dang แล้วก็ให้ถูกหวยรวยๆไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ